นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ทบทวนเนื้อหาที่เรียนไปในสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ พอจำได้ไหม รูปภาพที่เราทำกิจกรรมกันไป เนาะ เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องโรคติดต่อทาง
โรคติดต่อทาง
เพศ
เพศสัมพันธ์
อ่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การรณรงค์การป้องกัน การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรหัวข้อทำไมจึงต้องมีการรณรงค์
เพราะว่าทุกคนจะได้ รู้จักการป้องกัน
เพื่อที่จะได้รู้จักการป้องกัน เพราะว่าปัจจุบันนี้ มีแนวโน้มที่คุณแม่
ไว้ใส
วัยใสเนาะ
เยอะมาก
มีอัตราการเพิ่มที่มากขึ้นเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างขาดความรู้
ค่ะ มีปัญหา
มีปัญหาครอบครัว ขาดความอบอุ่นอะไรพวกนี้เนาะ
เมื่อเราโตขึ้น ความแตกต่างระหว่างเพศชัดเจนขึ้น ธรรมชาติทำให้ร่างกาย อารมณ์
จบแล้วจบ
ไม่ ยังไม่จบ
อ่าจบแล้ว เขาดูเป็นเด็กโตไหม
แตงกวา
น่าจะมัธยมม สี่ม ห้าม หกม หกมาแล้ว
แตงกวาอเล็ก
แต่ก็ยัง
กวา
ถือว่าก่อนวัยอันควรไหม
ก่อน
เพราะว่าอะไร
ยังไม่ยังไม่พร้อมยังไม่มีรายได้
เออยังไม่พร้อมที่จะดูแล
ไม่ถึง
แตงกวาเลี้ยงเด็ก
ยังไม่มีรายได้ที่จะมาส่งเสียเขาเลี้ยงเขาอะไรพวกนี้เนาะแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่า
แตงกวาเด็ก
มันก็ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ต้องทำไปก่อนอื่นเขียนหัวข้อลงไปนะครับการรณรงค์การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
มันขี่ด้วย
อ่าในหัวข้อที่หนึ่งคุณจับเวลานะครับให้เวลาสามนาที
ฮะ
เขียน
เลย
ขั้นที่หนึ่งขั้นวางแผนอ่าเราจะมีการวางแผน
เลยใคร
มันยังแผ่นอะไร
อะไรบ้างเขียนมาก่อนเนาะ
ครับ
ครับหัวข้อที่สองครับเขียนข้อสอง
แต่มันยัง
ขั้นการดำเนินการ
ใจ
ขั้นการดำเนินการก็คือ เราจะปฏิบัติแล้วเราจะปฏิบัติแล้วขั้นนี้
มาดูดิ กาสีชมพู
ขั้นนี้คือเราวางแผนวางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นที่สองคือ
เอาอีก
เราจะลงมือทำแล้ว อ่าทำอย่างไรบ้าง
ไม่ใช่นะขั้นการดำเนินการ
อันสุดท้ายขั้นประเมินผล
ได้การ
อ่า ขั้นประเมินผลเราก็บอกเลย
ใครเรียกว่ามือสัตว์
แบบประเมินความพึงพอใจของนัก
เย็นไทยครับเย็น
ของนักเรียน
ของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย
อ่ากลุ่มเป้าหมายจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะกำหนด
อยู่
เดี๋ยวครูให้เวลาสามนาทีแลกเปลี่ยนไปดูของกลุ่มอื่น แล้วกลับมาเขียนของกลุ่มตัวเอง ไปดูซิว่า
ทำไมสีมันจางอย่าง
ของเราขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง
ทำ TikTok อะไรทำ TikTok ไม่รู้
ถ่ายคลิป และการเรียบเรียงข้อมูล การนำเสนอ สาม ขั้นการประเมินผล
ไป
จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจ
อ่า
ก่อนวัยอันควรทำแผนพับเพื่อรณรงค์การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
โอเค
มีนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึกชั้นมัธยมจำนวน สิบเอ็ด คนเป็นกลุ่มเป้าหมาย สอง ขั้นการดำเนินงานดำเนินการนำข้อมูลที่หาได้มาจัดทำเป็นรูปแบบแผนพับ แล้วนำแผนพับที่ได้ไปนำเสนอกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด และเรียบเรียงข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อ
กับบุตรวัยและ การรณรงค์การป้องกัน
การ
การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
มันจะฆ่าใครด้วย
หนึ่งขั้นการวางแผน หนึ่ง ทำยูทูบสอง
ให้มันไม่ดี
ทำในคอมพิวเตอร์และหาข้อมูล สาม ทำในห้อง ไอ ซี ที สี่ นำเสนอในเฟซบุ๊ก ห้า มีการประเมินผล หก
หาข้อมูลเนาะ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีข้อมูลก่อนนะ เดี๋ยวใครขาดอันไหนที่มันเข้ากับของเราจะทำก็เลือกหัวข้อไปใส่ได้เนาะขาดตกอันไหนก็ใส่ได้หนึ่งค้นหาข้อมูลก่อน
นั่นน่ะแต่ปืน
เสร็จแล้วกำหนดวัตถุประสงค์ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรเนาะเพื่อรณรงค์การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
อ๋อมีช่องทางการรณรงค์
เสร็จแล้วกลุ่มเป้าหมายของเรา คือใคร
อ๋อมีช่องทาง
อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายนักเรียนหญิงโรงเรียนห้วยลึก หรือนักเรียนมัธยมโรงเรียนห้วยลึก หรือแต่เท่านี้นะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู